จุดชมวิวเขาค้อ หมอกกำลังขึ้น เจ๊ จะได้แม่กับลูกผู้นั้นไปใส่ปะ
เห็นแต่แม่เด็ก
เอาว่าหันเลี้ยวเบิ่งอยู่คือบ่เห็น
เอาลูกไปเข้าห้องน้ำ
นิชาไหมกับ
เออแม่นยืนอยู่หั่น
กับแม่มันเอาเด้
กัน ถ่ายบ่ลูกถ่ายอีกบ่คืออะไรบ่ได้
งามอยู่เด้มื้อนี้ถือว่าก็คุ้มอยู่เด้เนาะ
แม่น แม่น
เห็นอันนี้อยู่แม่มื้อนี้แม่เห็นหมอกอยู่แม่ มาสองเที่ยสามเที่ยบ่เห็นหมอกจักเที่ยมื้อนี้เห็นหมอกจ้ะ แต่ก็บ่เต็มปานใดดอกแต่ก็ใครก็บ่เห็น <laughs> ทะเลหมอก จุดชมวิวเขาค้อแดดกำลังออกตอนนี้เท่าไหร่เฮ้ย7 โมงไปเฮ้ย
อืม
7 โมงเลยเนาะ
7:07
7 โมง 7 นาที
ใช่
ก็ถือว่าเห็นหมอกจ้า
ถ้าถ่ายรูปก็ถ่ายงามงามเลย
มีหมอกจ้าวันนี้เจอหมอก
เบิ่งมื้อนี้กูว่านะ
นะ เก้อกับบ่ขมแมวเนาะ <laughs> ขมแมวว่าสัตว์ได้ขมแมว
มันของมึงงามกว่ากูอ่ะ ของมึงงามกว่ากูนะเห็นไหม
อ๋อคนไทย
คนถ่ายดีมึงเนี่ย
บ่ยังบ่งามหม่องใดตีหม่องเห็นพื้นยังเหลือพื้นหลายอยู่ ถ้าเจิดขึ้นไปอีกคือมันนี่ตัวนี่ตัววังหันเนี่ยเห็นพื้นนิดเดียวเนี่ยเนี่ย คือมันสิอันนั่นเฮาก็สิสูงเพิ่มขึ้นเฮาสิสูงเพิ่มขึ้นไปอีก
เนี่ย กูต้องจอยก็
<laughs> กูต้องจอย ถ่ายรูปว่ากูต้องจอยต้องจอยพะนะโอ้ยเจ้าของอ้วนก็จะให้มันจอยเนาะ ชมวิวจ้ะชมวิวเขาคน <coughs> มื้อนี้วันอาทิตย์ ที่ 2เนาะคนก็บ่หลายดอกพอดีซ้ำนี่ จังบ่แออัดบ่อึดอัด มองไอ้ พูนทุ่งกันหัน ชมวิวเขาคอยมองไอ้ไปรษณีย์ บ่มีหม่องมันบ่สวยคือหม่องนี้ เพราะว่าไปรษณีย์ก็สิเห็นหมอกหม่องหันหม่องนี้จะเห็นหมอกเยอะกว่า จุดชมวิวเขาค้อ บรรยากาศดีเพิ่นน่าสิบ่ไปขายอันนั้นอยู่หันเนาะเกเนาะ
หือ
นั่นนะที่ขายของหม่องหันนะเพิ่นน่าสิบ่ไปขายหันเนาะ
ขายหยัง
นั่นแหม่ข้าวต้มนั่นแหม่
บ่แม่นแต่กี้บ่มีเดะ
เนาะ เออล่ะคือเพิ่นคือบ่บอกว่า
แต่เดี๋ยวนี้มาเฮ็ดเฮ็ดหยัง
ถ้าเกิดว่าคนหลายๆมันก็สิเป็นอังกันแหม อังหม่องชมวิวนะเนาะ
เดี๋ยวนี้แต่กี้บ่มีเดะเดี๋ยวนี้มาเฮ็ด
ลานกางเต็นท์หมายถึงว่าให้มากางเต็นท์ซื่อนี่ติ
แม่น
เอ้าสิบ่อังกันปานหยังติ
บ่มื้อนี้บ่ให้กางก็มีกางอยู่แต่ก็ บ่ค่อยกาง
โอ้คุณน่ะหมอก
แอบบีบหุ่นไปไสน้อ เลย
ผู้เฒ่ามื้อนั้นไปกินปลาทังโกะบ่อยากแหมอิ่มไข่
แม่นบอกว่าปาท่องโก๋มันแซ่บเขาเจ้าเลยไป
กินไข่แล้วเนาะก็อิ่มเนาะ
คันนั่งถ่ายแล้วเขาสิจ่มว่ามันนั่นบ่ มันสิจ่มว่ามันหัก
จมว่าเป็นหยังก่อ
จ่มว่าหักญ้อนตุ้มนั่ง
จมทำท่าไป ไกวหางติล่ะ
มันแดดส่องตาเขาเหรอ